ที่ทุกท่านหลังจากลงไลฟ์สดเสร็จแล้ว ก็มีใครมาเรียกอยู่หน้าบ้านไม่รู้ อ้าวผู้ใดมาวะ อีพ่อ เจ้ามาตามค่อยไปไหนนะ ฮะ
งานเจ้าสร้างฮอดไว้แล้ว
อ๋อที่วัดอะจิ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยววันนี้ที่ไปถ่ายคลิป โอเค
ที่ว่า FC บ่ฮู้ว่าแล้วว่าแล้วว่าได้
FC ได้รู้ใช่ไหมว่าเสร็จแล้วว่าแล้วว่าให้หรือว่าให้นี่ เอาว่าล่ะ
ทุจ้า
มีหมีด้วยเอ๊ะ
ทุจ้ามีก่อนทุจ้ามี
ไม่ แล้วเนี่ย
ทุจ้ามีทุจ้า
เอาวะ ดูตาดิ <laughs> พอจันเอามันไปนั่งหลบร้อนอยู่นู้นไปโอ้ยเอาหลานมาตากแดดเนี่ยเอาไปโอ้ไม่ให้สักทีเอาหอมก่อนหอมก่อนโอ้ยพอจะได้กินเนาะไอ้พอจะได้กินเนาะไอ้หัวแม่หัวแม่ไอ้พอจะได้กินเนาะ ฮะ เอาทำตาหวานกันทำตาหวานกัน บอกค่อยมันจะได้กินเฮ้ยใครมาข้างหลังนู่นน่ะ เอ้ยรู้สึกว่าไม่เห็นไรวันจะผอมลงนะ เอาจะเอาอีกทีหอมผมอีกหอม แม่เอ้ยปันบอกอุ้ยปนัดเอ้ย ความมับเลยตายายสวยความมับเลยเอ้ยความมับเลยเว้ย หมาแย่งกินนะ
บ่มีหิบ่มีหิเรื่องของกิน
บอมีฮิบอมีฮิมีหมีด้วย
แต่ว่าเอาไปแล้วบ่กินบัดนี้
กินไหมให้ตาให้ตาให้ตา
กินนิดเดียว <laughs> กินนิดเดียวกันแล้ว
โอ้หมาแย่งเดี๋ยวหมาแย่งให้ตาตาบิดให้กินหน่อย
ย่านมา
บิดให้กินหน่อยเป็นไงรู้สึกว่าผอมโอ้โหไปทำผมเขียวมาอีกต่างหากเฮ้ยเทไหนเนี่ย ไหนดูที่เทไหน เทไหนเนี่ย
เทรนวัยรุ่น
เทนวัยรุ่นทำให้ปนัดมั่งเทนวัยรุ่นไป มีคนช่วยขายปลาแล้ววันเนี้ยกินไปเอ้ยย่อยกินไปกินข้าวยัง กินข้าวยัง เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายให้ดูเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จยัง
เสร็จว่าเสร็จแต่ว่าสร้างเขาบ่เห็นไปเลย
ช่างมาไปอีกแล้ว
สร้างมันบ่ไปแล้วมันก็สิแล้วตัว
ช่างไปแล้ว
คืองานสร้างเขาบ่ไปเฮ็ดคืองานแล้วตัว
เนอะ
พอเลี้ยวมึง
เนอะเข้าไปดูมาแล้วติ
โอ้พวกเขาไปซุมื้อเนาะ
ก็อยู่
มื้อใดเขาเฮ็ดเขาก็ปอกแป๊กแป๊กเขาก็เฮ็ดอยู่
นี่ พ่อถามที่ถามป้าสวยที่วันวันว่างไหมเมื่อวานทำอะไรมั่งป้าสวย ข้าวยังไม่ได้กินเลย ฮะขายปลาส่งของ
ธรรมดา
ฮะ
ธรรมดาการเฮ็ดเวียก
นี่ จะไม่ทำได้ไงพ่อดูที่สองคนน่ะ ฮะหาค่าแรงให้เขาดิขายปลาขายแจ่วบองเดี๋ยวแจ่วบองยังไม่มาปลาเมื่อวานมัวแต่เล่นกันเนาะป้าสวยเนาะขายไม่ได้วันนี้ เล่นกันหลายเอ้ยยิ้มหวานร้อนไหมลูก ตานี่เนาะพาตากแดดเนาะนอนเอ้ยดูตา ดอกไม้ขึ้นกี่ซี่ครับป้านัทดูสิ เดี๋ยวหนูจะไปดู <coughs> ก็คือ พอจันเขามาบอกว่าให้ไปถ่ายให้ FC ดูที่บริจาคทำฝ้ามาฝ้าเสร็จแล้วล่ะถ้าเขาไม่อยู่ก็คือเสร็จแล้วล่ะพ่อ พัดลมมาเดี๋ยวเราจะไปดูอุ้ยอร่อยเว้ยพ่อจันอร่อยเว้ย
เขาอยากให้ FC ฮู้นำแน่ล่ะ
ได้เดี๋
พอเลยว่า เลือด
ยวเขาว่าค่อยทีอมเงินอีกใช่ไหม เดี๋ยวค่อยจะโดนประเด็นอีกใช่ไหม นั่นพ่อจันเขาเป็นห่วงเออเดี๋ยวหนูไปดู เออเรียบร้อยแล้วเออดีนกก็ได้ไม่เข้าได้เนาะ
พอก็ว่ามันดีอยู่ดอกเดี๋ยวมึงแต่แค่พอบ่ได้เข้าไปตรวจมัน
เขาทำสวยบ่พ่อหนูบ่ได้
พอว่าเข้าไปเมืองพอแล้วแต่อยู่ทางนอก
เออบ่เข้าไปเบิ่งว่าเขาทำงานเรียบร้อยบ่
ยืน พอเลี้ยวมองทางนอกโอ้มันมาฮอดพี่
จ่ายแต่ให้จ่ายแต่เงินจ่ายแต่เงิน ต้องไปดูด้วยว่ามันสวยบ่
ความ
พ่อว่าสวยไหม
เพราะว่าก็มันเอาแบบนี้แหละมันดีอันซุ่มฟ้าอันซุ่มนั้นมันบ่ดีเลยเอาผ้ากับอันนี้
ที่แรกหนูบอกให้เขาทำอย่างนี้เด้
เอาอันนี้ใส่นี่
เออ
เอาอันสังกะสี
เออเอาแผ่นนี้ใส่
นี่นะ เพราะว่าบ่ต้องเอาซุ่มแผ่น
แผ่นเรียบ
เรียบซุ่มเงิน อีหยังอีชั้นอีเชินอีหยังเขามาใส่ดอกอันอีบอด
ใส่แล้วมันก็ผุก็พัง
มันพังซุ่มนั้น
ใส่แล้วก็พังถ้าเป็นแผ่นเรียบๆอย่างนี้
คือไปเห็นอยู่วัด
เออ
แม่ซี่คือวัดใดเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่เขาเจ้าก็เลย ตั้งจิตใจไว้จังซั่นแล้วพยาบาลสั่งไว้จังซั่นแล้ว
เออให้หนูสบายใจให้หนูปลอดโปร่งเรื่องก่อนเดี๋ยวหนูจะบอกบุญให้ FC ทำอีก มันยังมีหลายอย่างหลายแนวเนาะทำเนาะ
มันมีหลายอย่าง
ก็ค่อยๆทำกันไป
พอพื้นต่อไปก็สิอยากได้ซื้อที่พุ่นแหล้วอย่างพ่อ
ฮะ
พอต่อไปพ่ออยากซื้อที่
พ่ออยากซื้อที่
เข้าวัด
อ๋อซื้อที่เขาวัด อ๋อ
มันมีอยู่ประมาณจัก
กี่ไร่
ไร่หนึ่งบ่
อ๋อตกใจนึกพ่อ
คือยายสวย
ข้างวัดอะสิ
เออ เพราะว่ามันเขาอยากเว้ามันก็
อ๋อวัดบ้านมันแคบไป
เพราะว่ามันมีที่หม้องนึงเขาเจ้าสิขายมันติดกันกับวัดอยู่หันมันเป็นทาง
ก็บอกเจ้าของที่บ่ว่าบ่ต้องขายถวายวัดไปโลด
เขาเจ้าอยากขาย
อ๋อ
คือเฮาสิหาเงินซื้อเอา
เนาะเอาถวายวัดเขาขายแพง
เฮาหาเงินถวายวัดให้
เออ
FC นำกันล่ะ
เออ
ถวายวัดไปเลยนะ
เนาะแพงบ่
ที่ถวาย
ที่
ประมาณว่างได้ยินข่าวเขา11นี่ล่ะ
11
มันเข้าตอนนี้
อ๋อแค่แสนเดียวนะแสนกว่าบาท
บ่แม่นแสน
จะอะไร11อ่ะ
10ใหญ่ล่ะ10ใหญ่น่ะล่ะ
บ่เข้าใจ อ๋อ10ใหญ่โอ้ยปัดโธจะไปหาเงินไหนว่า10ใหญ่น่ะ ปาด
แต่ว่า พอรู้
โอ้โหถูกเลขเพราะเราต้องถูกเลขงวดเนี่ย โอ้
สติ ก็หันออก
นะถูกเลข
66กันยังพอสิได้ใส่นี่ออก55
<laughs> ตบน้ำหน้าหัวเราะกันทุกวัน <laughs> หวยบ่ออกไปออกอะไรก็ไม่รู้โอ้ย
เอ้ยเนาะ
วิ่งหาหวยกันเว้อนะดูปากกันดิ
พอบ่ใครซื้อมาโดนแล้วพอไปเรื่องซื้อก็น่า
เออ แ
รุ่นไปก็น่า66ก็น่าว่าซั่น
ล้วก็มาบอกรู้จักมาบอกเออซื้อหวยมันต้องถอยหลังถอยหน้าเอางวดนี้ซื้ออะไรเอาเดี๋ยวค่อยที่ไปซื้อตามเอา
บ่ทันได้มาอยู่
เออได้แล้วมาบอกเด้
มันแม่นบ่นี่อัน
ฮะ พ่อ
6726
นี่พ่อรู้ไหมพรุ่งนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
แล้ววันอะไรอีก
วันจันทร์
บ่แม่น เอา
วันหยัง
อ๋อพรุ่งนี้วันเกิดหนูเด้
โอ้โหแล้วจะพูดได้เกิดเมื่อใดแล้ว
เออเอ้ยมา
แต่ของพ่อกับนัดของหูกันได้วันเกิด
เออบ่รู้พ่อที่ให้อะไรหนูอย่าบอกนะว่าพ่อจะให้จักรจันทร์หนูเข่งหนึ่ง นะ
ว่าของจักรยานก็มีเดี๋ยวเมื่อกี้ซ่อนมาให้แค่20ตัว
โอ้แมงจีซอนให้หนู20ตัวป้าสวยเตรียมตัวกินแมงจีซอนทอดแทนหมูกระทะกันเนอะ <laughs> เออ เนี่ยวันนี้หนูต้องรีบขายปลาเพื่อเอามากินหมูกระทะได้วันเกิดหนูเด้เลี้ยงเด็ก้
โอ ยสิบ่กินดอกหมูถ้าหมูยังก็บ่กินดอกหมูนั่นน่ะ
เลี้ยงเด็ก เอาเลี้ยงเด็กน้อยเนี่ยวันเกิด
เลี้ยงโลดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานโลด
ปีที่แล้วคนเต็มบ้านเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไอ้
ลูกหลานเลี้ยงก็ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอก็ได้กินคือเก่าแล้วแต่ลูกหลานได้กินอิ่ม
โอ้ยพ่อจะเอาลูกเอาหลานมาฝากหนูถามหนูไหมว่าหนูเงินเยอะปะว้ายเอาแต่ลูกแต่หลานมาฝาก
นี่แหละมื้อนี้ล่ะลูกหลานมื้อนี้ล่ะมันกินโลดอิ่มๆให้มันอ้วนพี่ไว้
เนี่ยเหรอ ลูกหลานเนี่ยเหรอบ่น้ามันเล่นนี่พ่อหนูฟ้องมันเล่นโทรศัพท์มันถือโทรศัพท์แอน
อย่าเล่นคักหลายโทรศัพท์
อย่าเล่นคักหลายขายปลากันก็มาได้เมื่อวานเนี่ยนู่นผู้ช่วยขายปลามาแล้ว
เขาบอก
<laughs> ไป bye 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 โอ้โหกินหมี่แล้วโอ้โหมันดึงหมีออกมาแล้วย่อยไหมย่อยไหมโอ้โห อ่ะ bye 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 สวัสดีจ้า FC ก่อนสวัสดีจ้าก่อนจ้านะไปหายายนะยายเห็นนะมึงเละ <laughs> เละโอเคเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายวัดให้ดูเนาะFC ที่บอกบุญมาแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูพ่อเขากลัวคำคอรหาอีกพ่อบอก
มันลังเขาเรื่อยๆว่าเศร้ามันนี่นั่น
ค่อยกลัวยัน โอเค
เอฟซีสิบ่ฮู้
ใช่
เสร็จหรือบ่เสร็จ
เสร็จบ่เสร็จเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยเรื่องที่
มันเสร็จแล้วเฮาจังไปถ่ายแล้วเฮาก็บอกว่ายังนิดนึงจังซั่นเท่านี้นั่นก็
โอ เค
คันมันเสร็จแล้วก็แล้วไป
มันดูแม็กไปหลานร้อนแล้วไป
เศร้าเพิ่นเฮาพอเด้
เห่าบ่
เฮามันเดินเฮาไปได้ฮอดพุ่นไปฮอด มึงเฮากูยังบ่พอ โอ้ยปวดหัว
เอาพ่อจันแปลกหน้าได้เข้าบ้าน
พอมันเห็นพอแย่งไฟลงไปนี่ เก็บแม่งเศร้า
เช็ดแล้วบ่อโหลน่ะนะเอามาใส่น่ะแอน
เอามาแม่
นะฮะ
เอาเงินมาให้นี่ใส่ออมสิน
โอเคได้จ้ะจ้ะโอเค